ณตอนนั้นทั้งคู่หันมามองหน้ากันแบรนดี้เนี่ยทำมือแบบว่าเหมือนอยากจะอยากจะคว้ามือของอลิซาเบธเอาไว้ แต่ว่าตัวเธอเนี่ยถูกติดเอาไว้กับพวงมาลัยนะคะ อลิซาเบธที่ต้องหันหลังลงจากรถเนี่ยก็พยายามที่จะเอื้อมมือมาแตะกับแบรนดี้ค่ะ ในช่วงเสี้ยววินาทีเนี่ยแบรนดี้พูดกับอลิซาเบธเธอไม่ต้องห่วงนะ แล้วก็ลงจากรถไปค่ะ เดินไปกับความมืด สิ่งสุดท้ายที่แบรนดี้เห็นก็คืออลิซาเบธที่เดินไปกับผู้ชายแปลกหน้าค่ะ เขาสั่งให้อลิซาเบธคุกเข่าค่ะ เธอก็ร้องไห้นะคะ เขาก็บอกว่าไม่ต้องร้องไห้นะ ฉันจะปล่อยเธอ ที่ฉันให้เธอคุกเข่าเนี่ย เพราะฉันจะบอกเธอว่า หลังจากที่เธอถูกฉันปล่อยแล้วเนี่ย เธอจะต้องกลับบ้านทางไหน ฉันจะบอกทางกลับบ้านเธอ เขาก็พูดไปเรื่อยๆค่ะ ในระหว่างนั้นเนี่ยอลิซาเบธก็ตั้งใจฟังนะคะ เพราะเธอคิดว่าเธอกำลังจะได้กลับบ้านค่ะ แต่สิ่งที่เขาทำก็คือ